สวัสดีครับ วันนี้ ทางพี่โยนะครับ ก็ไปทริปตกปลานะครับ กับน้านิกอาร์มันโด้มานะครับวันนี้อยู่บนรถว่างๆนะครับ ก็เลย อยากจะสัมภาษณ์น้านิกหน่อย ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นโปรเทสเตอร์ในวงการตกปลาของเมืองไทยนะครับทำไม ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ แล้วก็อยากให้เล่าประวัติตั้งแต่เด็กๆมาเลยว่าทำไมถึงมาเป็นนิกอาร์มันโด้ในทุกวันนี้ได้นะครับ
ต้องผมจริงๆตัวผมเองต้องเท้าความมาตั้งแต่ตอน เด็กๆก่อนเลยนะครับ ตอนที่ครั้งแรกเนี่ย คือผมไม่รู้จักวงการตกปลาประมาณ7ขวบผมไม่รู้จักเลยวงการตกปลาคืออะไร คือตอนนั้นนะผมเตะฟุตบอล แล้วพอทุกปีอ่ะพอเตะฟุตบอลปุ๊บโรงเรียนเนี่ยจะให้รองเท้ามาคู่หนึ่งรองเท้าสตาร์ทสมัยก่อนนี้นะครับ ก็เห็นเพื่อน ไปตกปลานะครับ ก็อยากมีคันเบ็ดแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่มีเงินที่จะซื้อคันเบ็ดเลยนะครับ แล้วเพื่อนผมอ่ะก็ขอรองเท้าสตาร์ทแลกคันเบ็ด นั่นคือครั้งแรกของผมที่ได้จับคันเบ็ดกับการตกปลาหน้าดินนะครับ ตั้งแต่ประมาณอายุ7ขวบ แล้วก็ เริ่มตกมาเรื่อยๆนะครับ จนมากระทั่งอายุประมาณสัก น่าจะประมาณสัก10กว่าๆแล้วก็ได้รู้จักกับ คนคนหนึ่งนะครับ เขาสมัยก่อนเนี้ยบ้านเราจะไม่มีพวก อินเทอร์เน็ตยังเหมือนโซเชียลยังเข้าไม่ถึง ผมก็ชอบอ่านหนังสือพวกหนังสือตกปลาหรืออะไรเงี้ยก็ได้รู้จักกับ พี่คนหนึ่งที่เขาตกปลาชะโด นะครับไต่ขึ้นมาจากการตกปลาชะโดก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มตกมาเรื่อย แล้วก็หยุดไปพักใหญ่ๆหยุดไป2-3 ปี ไปทำงานเป็นดีเจตามผับ นะก็ เปิดเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ตกปลาด้วย คือแต่ก่อนเนี่ยคือผมอ่ะจะเป็นคนที่บ้าตกปลา คือถ้า สมมติว่าถ้าฤดูเนี้ยฤดูฝน ผมเนี่ยจะทำคือฤดูหนาวกับฤดูร้อนคือทำงานเลย2ฤดูเนี้ยแล้วพอฤดูฝนปุ๊บผมจะลาออกจากงาน นะครับ แล้วก็จะไปสิงตัวอยู่ที่มันมีลูกคอกเยอะมีปลาชะโดเยอะก็คือจะอยู่ใน3เดือนนั้นก็คือเงินที่เก็บไว้อ่ะก็คือจะเป็นแบบว่าทุนในการตกปลาของผมใน3เดือน แล้วก็มาถึงฤดูปกติก็จะทำงาน แต่ผมจะย้ายตามฤดูกาลหมายความว่าถ้าย้ายผมจะย้ายแบบว่า สมมติทำงานผับอยู่จังหวัดสมมติเราอยู่ระยอง ผมก็ไปหาผับระยองลงเพื่อจะใกล้ที่ตกปลา นะครับ เพื่อจะทำงานด้วยแล้วตอนเช้าก็ตกปลาด้วย แล้วจนมาวันหนึ่ง <coughs> แล้วก็กลับมาทำงานอยู่ที่บ้านชัยนาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวเท้าความก่อนนะครับ แล้วก็ทำงานอีกทำแบบนี้อยู่หลายปี อยู่เป็น10ปีนะครับ
แต่งงานยัง
<coughs> ยังไม่แต่งตอนนั้นยังไม่แต่งงานครับ
ไม่แต่ง
ยังไม่แต่งงาน คือทำงานอย่างเงี้ยอยู่เป็น10ปี จนกระทั่ง หลังจากกลับจาก สิงคโปร์ นะครับที่ผมไปสิงคโปร์มาแล้วกลับจากสิงคโปร์มาแล้วก็มาลงเปิดเพลงอยู่ที่ชัยนาทก็คือใกล้ๆบ้านผมจริงๆผมเป็นคนตาคีนะครับจังหวัดนครสวรรค์แล้วผมก็มาทำงานอยู่ที่ผับ ที่ชัยนาทนะครับแล้วก็ ตอนนั้นก็ตกปลาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้มากจนกระทั่งมา ช่วงแต่งงานนะครับแต่งงานกับแฟนผมหนูเล็กนะครับพอแต่งงานเสร็จปุ๊บผมก็มีความคิดแค่ เราแค่คิดว่าตอนนั้นแค่ เราอยากจะตกปลาแต่คราวนี้คือการตกปลาเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากผมก็บ้าตกปลาชะโดเดียวตกปลามาตลอดบ้าตกปลาชะโดออกไปทีนึงก็หมดเงินเป็น 5,000 6,000 10,000 คราวนี้มันก็กลายเป็นปัญหาสำหรับครอบครัวโดยแต่งงานไปแล้วเพราะว่าเราเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทนะครับแฟนก็ทำงานธนาคารก็เงินเดือนประมาณสัก 20,000 นะครับแล้วก็ต้องส่งรถต้องส่งนู่นนี่นั่นบัตรเครดิตอะไรมันก็เงินเหลือน้อยเพราะทุกครั้งผมได้เงินมาผมอะคือความสุขของผมอย่างเดียวเลยคือ ขอให้ได้ตกปลาแค่นั้นเอง จนมีความคิดวันหนึ่ง นะครับหลอกเมียเอาจริงๆเลยนะครับเอาจริงๆเลยหลอกเมียมาทำเหยื่อตัวแรกเดี๋ยวเท้าความไปก่อนครับก่อนที่จะทำเหยื่อก่อนนะครับก่อนหน้านี้ ผมก็ไปตกปลาปกตินี่แหละครับคือทริปแรกที่ผมหลอกเมียไปก็คือเขาแหลมนะครับหลังจากแต่งงานครับทริปแรกก่อนแต่งงานทริปแรกที่หลอกเมียไปคือเขาแหลมทริปที่2คือแก่งกระจานนะครับแล้วจากแก่งกระจานเนี่ยคือผมจริงๆอ่ะผมเป็นได้ฉายามาฉายาหนึ่งนะครับซึ่ง ไปแก่งกระจานเนี่ยนะครับคือขึ้นต้นน้ำไปตกปลากระสูบกันนะ ผมก็ไปนั่งขี้ข้างๆเรือเมียก็บอกว่าเฮ้ยเธอเราได้ฉายาเธอแล้ว เธอต้องเป็นนิกกี้ขี้ข้างเรือ ก่อนหน้านี้ย้อนไปประมาณสัก6 ปีมันจะมีชื่อเฟซชื่อเนี้ยชื่อหนึ่งครับเป็นนิกกี้ขี้ข้างเรือก่อนจะมาเป็นนิกอาร์มันโด
คนคนนี้นี่เอง
<laughs> คนนี้เองคือนิกกี้ขี้ข้างเรือแล้วก็ พอหลังย้อนมาจากย้อนขึ้นมานะครับย้อนขึ้นมาในปัจจุบันก่อนนะครับก็คือพอแต่งงานนะครับเท้าความกลับไปนะครับพอแต่งงานก็อย่างที่บอกคือพอเราออกตกปลาบ่อยๆก็จะมีปัญหาเรื่องครอบครัว ในที่ผมว่านะและหลายคนก็ประสบปัญหาเดียวกับผมคือการใช้เงินเยอะหรือการซื้ออุปกรณ์ตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเสียเงินเยอะๆนะครับแฟนผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเธอเราหยุดตกปลาได้ไหมคือเงินเนี่ยมันจะไม่พอใช้ในต่อเดือนนะครับสมัยก่อนทำงานเงินเดือนเนาะ ก็ ความที่เราบ้าตกปลาเราหยุดไม่ได้แล้วครับเราบอกเลยว่าวันนั้นเราหยุดไม่ได้แล้วผมเองก็ไม่มีความคิดที่จะทำกบขึ้นมา จนมาทั้งมาเจอแบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาทำกบขึ้นมานะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ ตกปลาตลอดตกปลาตลอดนะครับเราก็ดูเขาอยู่นะครับจนมาวันหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ย แค่คิดว่าจะหลอกเมีย ทำกบขายเพื่อจะ ยังไงอะเพื่อจะทำให้ได้ตัวเราเนี่ยได้ไปตกปลาทุกวัน คือเราก็เริ่มจากกบนิกอามันโดมาก่อนเลย ถ้านาๆคนไหนได้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นกบนิกอามันโดมาก่อนที่เป็นปากป๊อปนะครับ จะทำมาหลายเวอร์ชันมาก ซึ่งเราเริ่มมาจากตัวนั้นเป็นตัวแรกนะครับ คำว่าอามันโดเนี่ยแฟนก็เป็นคนตั้งให้นะครับ เป็นคนตั้งให้ก็คือมันเป็นภาษาโรมันเป็นเรียกมาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนักรบนะครับ ก็คือตั้งให้แล้วก็มาเป็นกบนิกอามันโดตัวแรก หลังจากนั้นผมก็ยังทำงานผับอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือจะเลิกงานประมาณตี 2นะครับ จะให้แฟนนอนอยู่บ้านเลย คือเขาก็เลิกทำงานมาจากทำงานธนาคารมาเขาก็จะนอนหลับเลยตี 2เขาก็จะไปรับผมที่ผับ แล้วก็ตี 2เนี่ยเราก็จะขับไปที่หมายตกปลาแต่ก่อนนี้ก็จะขับไปพวกสังขะบ้างนะครับกาญจนบุรีบ้างนะครับ ก็ขับไปขับกลับนะครับ ไปกลับนะฮะ ก็คือตี 2เราวิ่งไปถึงนู่นเช้าเช้าตกปลาประมาณสักบ่าย 3เราก็ตีรถกลับมา ผมก็อาบน้ำทำงานนะครับ ทุกเป็นอย่างนี้เกือบทุกๆวันนะครับ จนกระทั่ง2 ปี แต่ตัวเองก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับ จนคิดเหมือนแบบว่า เราคิดว่าเฮ้ย วันนั้นอะเราดังแล้ว ผมได้โทรไป ผมจำคำนี้ได้เลยผมโทรไปหาร้านอยู่ร้านหนึ่งเพื่อตอนนั้นอะ <clears throat> ผมอะอยากจะขายของมีกบนิกอามันโดอยู่พวกตอนนั้นจะออกพวกเป็น rigger ละเป็น rigger นะคนไหนที่คือ rigger ไปถามเขาว่า เฮียครับ โทรไป แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเฮียครับ ผมจะเอาสินค้าของนิกอามันโดไปเสนอที่ร้าน นะครับเขาก็รับสายผมแล้วเขาพูดว่า เดี๋ยวรอให้เราดังก่อน แล้วเดี๋ยว เฮียจะโทรหาเอง ไม่ต้องโทรมาหุยพูดคนนี้เรารู้สึกเรา fail มาก เราเสียใจกับคำคำนี้มากครับโอ้โหเราเข้าใจว่าตัวเองดังมาตลอดทำมาประมาณสัก2 ปี2 ปีกว่าๆกับ3 ปีนะครับ นะแล้วก็ได้ มันการเป็นการพลิกชีวิต นะฮะก็ได้ลาออกจากดีเจ เพื่อจะมาทำงานตกปลาจริงๆ โดยแท้ ประมาณปีที่3หรือปีน่าจะปีที่3นะครับ ปีที่3ที่แต่งงานมานะครับลาออกจากดีเจเลย เราจะมาทำงานเราจะแบบตกปลาเป็นอาชีพแล้ว จากที่หลอกเมียมามันกลายเป็นลึกลงไปเรื่อยกู้เงินเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเป็นหนี้ปีที่3เนี่ยเป็นหนี้อยู่ประมาณ1.2 ล้าน กู้มาทำกบอย่างเดียวนะครับ ไปตกปลาเดียวก็เที่ยวหนึ่งก็เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นครับ ปีเดียวผมกู้เงินมาล้านกว่าบาท ก็บอกเมียว่าเฮ้ยเธอถ้าเราเจ๊งอ่ะ เราก็ทำงานใช้หนี้กันเนาะก็คุยคุยกันแล้วครับ แล้วก็ พลิกชีวิตอีกรอบหนึ่งตอนเมียท้อง เมียผมเนี่ย ตอนท้องอะครับ ไปถ่ายคลิปจนวันสุดท้าย หมายความว่า วันเนี้ยอยู่บนเรือพรุ่งนี้คลอดเลย นะครับ ก็ได้เงินคือตอนนั้นเงินก็หมดนะครับล้านกว่าบาทเงินก็หมดเงินก็ไม่มีใช้หนี้ตันไปหมดครับ นอนร้องไห้ ไม่รู้ทำไงครับเดือนหนึ่งนอนร้องไห้เป็นสิบสิบรอบครับไม่รู้จะทำยังไงว่าทำยังไงโอ้โหเมียก็ลำบาก บอกแม่ก็ไม่ได้แม่ก็ไม่ช่วยไม่เห็นด้วยในการตกปลาบอกแม่ยายแม่ยายก็ช่วยกู้มาไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วเงินทองเทิงไปอยู่ในโรงจำนำหมดแล้วนะครับ ก็ได้เงินอีกก้อนหนึ่งคือก้อนสุดท้ายที่คลอดลูกออกมานะครับประกันสังคมเขาให้ประมาณ 30,000 ขอแบ่งเมียมาครึ่งหนึ่ง หลังจากก้อนนั้นผมได้ไปทำเหยื่อ rigger แล้วก็มีร้านแรกที่ซื้อผมหลักแสนนะครับ ผมบอกอย่างเงี้ยอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก นะครับได้ซื้อจากก้อนนั้นอะเงินได้ซื้อของไปประมาณสักแสนกว่าบาท ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยฮึกเหิม มีกำลังใจแล้วหลังจากนั้นอีก ประมาณปีหนึ่งก็วูบตกลงไปอีกนะครับวูบตกลงไปอีก จนมาเหลือเงินแค่สักประมาณ 20,000 กว่าหรือ 30,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มาได้เจอพี่คนหนึ่งนะครับคือเคยเราคุยกันเราสนิทกันก็คือเขาบอกว่าเขาทำกบให้เราก่อน แล้วก็ ไปขายแล้วก็เอาต้นทุนมาคืนเขาและกำไรก็เป็นของเราคือทำแบบนี้ไปประมาณสักปีหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้น ก็แจ้งเกิดในเรื่องของเริ่มมีชื่อเสียงในเรื่องของน่าจะเป็นตัวกบยาง Armando Fox รุ่นนี้แจ้งเกิด เป็นเกิดมาเป็น Armando ได้รู้จักกับ BPO นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ผมเป็น tester ในบริษัทของเขานะครับได้รู้จักกับ BPO แต่ตอนนั้นคือเรายังไม่ได้เป็น tester เราแค่ทำมาค้าขายกับบริษัท BPO ไปสักพักหนึ่งก็คือแต่ตอนนั้นก็ถามว่าสั่งเหยื่อในระดับแค่ รุ่นหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งประมาณ1,000 ตัว 2,000 ตัวนะครับก็ถือว่าดีใจมากแล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เกิดมาเป็น ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดมาเป็นแมงฟอสวันก่อนหรือว่าเกิดมาเป็น CZ ก่อนน่าจะเป็น CZ ก่อน
CZ ก่อน
CZ
CZ
CZ ครับ ตอนเกิดมา CZ ก็โอเคดังในระดับหนึ่งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แพร่หลายมากนะครับแล้วก็มาบูมอีกตัวหนึ่งก็คือแมงฟอสวันคือตอนบูมแมงฟอสวันเนี่ยเริ่มเข้าไปคุยกับบริษัท BPO แล้วครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตกลงเป็น tester หรือว่าอะไรกันจนวันหนึ่ง พี่บูเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเราแม่งตั้งใจทำงานเป็นคนคิดงานทำงานเขาก็เลยมีรอกอยู่ตัวหนึ่งตอนนั้นมันเป็น Fitech 99 นะครับลองโยนงานให้เรามาทำดูว่าเราจะทำได้ไหมนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเข้ามาเป็น tester เต็มตัวอยู่กับบริษัท BPO นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ ก็เข้าอยู่กับ BPO มาปีนี้น่าจะเป็นปีที่3นะครับ ก็เนี่ยครับประวัติคร่าวๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือได้เข้ามาทำงานเต็มตัวจนวันนี้วันหนึ่งเราทำได้ถือว่า เป็นอาชีพในการตกปลาได้เป็นคนคนหนึ่งของเมืองไทยที่คือชีวิตเราอยู่กับการตกปลาอย่างเดียวคือเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
เป็นอาชีพหลักของ
เป็นอาชีพ
อาชีพหลักเลยอาชีพหลัก
ครับ อาชีพหลักเลยคือการตกปลาไม่ได้ทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับ อาชีพหลักคือการวิ่งเช้าหาหมาย คิดงานนะครับ แต่ว่าผมก็อยากฝากน้าๆหรือน้องๆที่อยากเป็นเหมือนผมนะครับ คือ ผมบอกงี้ว่าความสำเร็จนะครับ มันไม่ได้มาง่าย ๆนะครับ เราอย่าไปมองเขาตรงตอนที่เขาสำเร็จแล้ว ถ้าเรามองตอนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ย เรามองอะไรมันก็ง่ายนะครับเขาสร้างผมมั่นใจว่าทุกสายอาชีพอะแม่งทำความรวยหรือความสำเร็จให้ทุกคนได้นะครับ อย่าไปมองเขาว่าเฮ้ยทำอะไรแม่งก็ขายได้ขายได้ แต่เขา คือเคยย้อนกลับไปมองเขาไหมว่า ก่อนที่เขาจะมาถึงวันเนี้ย ก่อนที่เขาจะมาถึงวันที่เขาแบบยืนได้หรือขายดี หรือมีชื่อเสียงเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง นะครับ คือถ้าคนที่อยากจะเป็นผมจริง ๆอ่ะไม่ยากหรอกนะครับ คือแค่นะครับหนึ่งเลยนะครับ ความซื่อสัตย์ นะครับ นี่ครับความขยัน นะครับ ต้องเป็นคนที่ เป็นคนที่จริงจังกับงาน นะครับ จริงจังเราจะทำอะไรต้องแบบจริงจังมีเป้าหมายของตัวเองนะครับทำให้คนโตเห็นทำให้ผู้ใหญ่เห็น วันหนึ่งผมว่านานาก็เป็นเหมือนผมได้ นะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ครับเนี่ยก็ฝากให้ดูนะครับคือบางทีเนี่ยคนอาจจะไม่รู้เบื้องหลังนะครับแต่ว่าทางผมนี่ก็จะอยู่กับทาง ผู้ผลิต เหยื่อแบรนด์ดังๆหลายๆค่ายนะครับ เรื่องความขยันเรื่องความอดทนนะครับเรื่องการคิดแล้วก็ ค่าใช้จ่ายทางด้านเบื้องหลังเนี่ย กว่าทุกคนจะมีวันนี้ค่อนข้างยากนะครับต้องใช้ความพยายามสูงก็ฝากให้ดูกันแล้วกันนะครับติดตามผลงานของพวก
สูง
เจ้าของแบรนด์ tester ต่างๆเนี่ยกว่าจะได้คลิปมานะที่ไปตกเองเนี่ยอาจจะตกสนุกแต่ว่ากว่าเขาจะเก็บช็อตเด็ดๆพวกนี้ที่มาให้ได้ชมกันเนี่ยครับนะค่อนข้างยากมากต้องใช้ความพยายามกว่าจะถ่ายได้บางทีถ้าเราไปถ่ายเองอาจจะไม่ได้ช็อตเด็ดๆสวยๆขนาดนี้นะครับตกปลาเนี่ย
อยาก
คิดว่านะหลายๆคนที่มีฝีมือเนี่ยตกได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าการที่จะเก็บช็อตสวยๆหรือว่าหาหมายที่ ไกลๆยากๆเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวขออีกเรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งแถมอันนี้แถม อันนี้แถมนะครับ แล้วตอนนี้นะครับอามันโดเนี่ย จากที่เราจ้างเขาผลิตเหยื่อมา ตอนนี้อามันโดเนี่ยได้เป็นโรงงานตัวเองที่ทำผลิตงานเหยื่อยางนะครับ อันเนี้ยต้อง เบื้องหลังเนี่ยต้องขอบคุณภรรยาผมเลยนะครับเขาเป็นคนที่ครับแล้วแถมอีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องนี้ อีกเรื่องนึงคือตอนนี้คืออามันโดได้ทำเป็นโรงงานตัวเองเมื่อสมัยก่อนเนี้ย อามันโดเนี่ยได้จ้างเขาทำบ้างหรือจ้างเขาทำโดยมาตลอดนะครับแล้วก็อาจจะเจ็บตัวโดยมาตลอดคือหลายๆและผมว่าเจ้าของแบรนด์หลายๆคนเนี่ยครับที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะผมว่าก็น่าจะเข้าใจผมนะครับบางทีเรางานเราไม่ได้ดั่งใจ ข้อแรกข้อ2คือว่าเขาก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ทำงานให้จน มาเมื่อสักปีที่แล้วนะครับแฟนผมนะครับได้ คิดค้นทำด้วยต้องบอกว่าทำด้วยตัวเองเลยนะครับดู YouTube ทำนะครับจนมาเป็นโรงงานณวันนี้นะครับวันนี้ที่ เริ่มตั้งแต่ทวินตัวแรกนะครับจนวันนี้เลยนะครับ อันนี้คือต้องชื่นชมนะครับในเบื้องหลังของผมนะครับผมบอกอย่างนี้แล้วเบื้องหลังของผมนะครับที่ผมสำเร็จได้ในการทำเหยื่อยางที่ในราคาถูกและคุณภาพดีนะครับอันนี้คือโรงงานอามาโดที่ทำเองนะครับเขาเป็นคนที่ขยันนะครับคืออยู่เบื้องหลังผมมาตลอดนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ออกสื่อ นะครับ ก็คิดค้นทำงานกบยางทำงานยางเองจนไม่เป็นจนเป็นแล้วก็ตอนนี้คือออกเป็นเวอร์ชั่น2แล้วนะครับต้องอันนี้ก็ขอบคุณภรรยาด้วยนะครับในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังอยู่ นะฮะโอเคก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยสำหรับเหยื่อตัวใหม่นะครับ ในรุ่นต่อๆไปของ Armando ไม่ว่าจะเป็นของ Armando ในของใน BN King Air Gear นะครับแล้วก็ อีกหลายๆแบรนด์ที่ผมจะถือออกมาอีกในอนาคตนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ